อ่ะ มาถึงคิวแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาปลดล็อก Red Riding Mina กันนะฮะ อีกหนึ่งตัวละครจาก Story of Legend นะครับ แมวน้อยหมวกแดงอยู่ในด่านนี้นะครับ มี หก ด่านย่อยด้วยกัน ผมเล่นมาแล้ว สอง ด่าน ด่านแรกก็ยากนะฮะเขา spawn แบบ spawn มาเยอะมากศัตรูด่านที่ สอง ก็ยากนะฮะ เป็นหน้าคน รวมหน้าคน สี่ ตัวด้วยกัน ต้องเอาแมวผสมกันไปนะฮะ ปนๆกันไป ด่านต่อไปไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับ แต่ก่อนอื่น วันนี้เรามาเปิดแพ็คสักหน่อย ว่างเว้นไปนาน ลองดูซิว่าดวงจะกลับมาไหม ในแพ็คที่ชื่อว่า Excellent นะฮะ Selection เจ็ด ปีเหมือนกัน ตัวพิเศษก็คือไม่มีตัวพิเศษใช่ไหม ไม่มีตัวพิเศษ มีแต่ Uber Rare กับ Legend Rare นะฮะ ซึ่งมี สาม ตัวด้วยกัน ก็ถ้าออกมาก็ดี ถ้าไม่ออกมาก็คือถือว่าเพิ่มเลเวลให้แมวที่เรามีอยู่ เปิดมากี่ครั้งแล้วนะ ผมยังไม่เคยมี Legend Rare เลยสักตัวหนึ่ง มันจะออกไหมวันนี้ ตัวแรกผ่านไปยังไม่มา โอเค รวมไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปอัพทีเดียว เหมือนเป็นการอัพเลเวลแมวอ่ะสองตัวผ่านไป มาสิบแถมหนึ่งแพ็คเดียวพอนะ มาไหมมาไหม ไม่เห็นแสงสีทอง แต่ก็ไม่แน่ ตัวแรกผ่านไป เฮ้ย Legend Rare นี่มันตัวนี้เลยนี่ ในแพ็คลูกะใช่ไหมบ่นเรื่อง Legend Rare Legend Rare มาให้เลย โอ้ พูดไม่ออก น้ำตาไหล ซึ้งใจจริงๆ โอ้ Legend Rare มา ตัวแรก และเป็นตัวที่ผมอยากได้ด้วยนะ มันคล้ายๆฟิเซอร์นะฮะ ในดราก้อนบอลปะไปไปสองตัวเลยเหรอ Legend ตัวหนึ่ง Uber ตัวหนึ่ง โอ้ ดวงวันนี้ วันนี้ดวงจริงๆ แล้ว super rare ก็เยอะด้วยนะ อย่ากดผิดนะ อย่าไป delete นะครับ delete นี่จบเลยนะ ได้ไม่ซ้ำกันเลยฮะ ไม่มีซ้ำกันสักตัวหนึ่ง โอ้ เอ็กซ์ พี ไม่มีอ่ะ มาตอนที่ เอ็กซ์ พี หมดแล้ว ที่ฟาร์มไว้ใช้ไปหมดแล้ว อยู่ในคริสตัลนะฮะ เลเกะลูกะ ตัวแรกของผม โอ้โห ไม่มี เอ็กซ์ พี ทำยังไงดี อย่างนั้นเราพักเรื่อง เอาอาหารแมวไหมล่ะ ตอนนั้นที่มี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาหมดตรงนี้นะ มันเป็นตู้สุ่มนะครับ ตู้เสี่ยงดวง ผมใช้มาเสี่ยงดวงอันนี้ ผลไม้ตอนนั้น ใช้ล้านหนึ่ง มันก็จะสุ่มเป็นผลไม้ขึ้นมา ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ว่ามันจะมีผลไม้ที่เป็นโกลเด้นนะครับ อยู่ในนี้ ซึ่งน่าจะหาเก็บจากที่อื่นไม่ได้ ต้องสุ่มอย่างเดียว ก็เลยลองมาสุ่มดูแต่ว่าผมไม่ได้นะฮะ ส่วนอีกอันนึงคือเรื่องฐานนะฮะ เห็นมีหลายคนพูดถึง คือผมก็มาอัพอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยน มันมีพวก slow beam นะฮะ ยิงให้ศัตรูช้าลงอะไรพวกนี้ เรา craft ได้ เศษวัสดุก็ได้มาจากการสู้กับด่านพวก Legend นะฮะ ในด่าน Story of Legend เนี่ยผมมาอัพเป็นเลเวลหกแล้วนะฮะ คือก็เข้ามาทำอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ลืมนะ ส่วนอันอื่นก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้ craft คือขี้เกียจเข้ามาทำไง ผมฟาร์ม เอ็กซ์ พี เอ๊ะ จริงๆผมมีผลไม้อยู่ ผมย่อยผลไม้ดีไหม Legend Rare Legend Rare <laughs> สีสันสวยงาม อัปเกรดไป อ่าฮะ โอ้โห นี่ เลเกแลนพาสลันนะฮะ ร่างฟรีเซอร์ มาหมดแล้ว ร่างฟรีเซอร์นะครับ Immune to Wave Damage ด้วย โจมตีเป็น Omni Strike เราลองใช้ร่างที่หนึ่งดูก่อนแล้วกันนะฮะ เลเกะลูกะนะครับ เรียกชื่อนี้ง่ายกว่า มาสู้ด่านไหนดี ผมว่า Red Riding Mina แปะไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยมาสู้ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนแผนกระทันหัน <laughs> อันนี้คือด่าน อ๋อ มีข้อจำกัดอีก ปล่อยแมวได้สิบตัว อ่ะ มามามา เลเวลสองไป รอแป๊บหนึ่ง มา มา มิดชิลไป อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห โดนตีไป น้องหมาเดินเร็วกว่า อ๋อ มีตัวนี้ด้วยเหรอ ตีเป็น wave พอดีเลยอ่ะ อ่าฮะ นี่ฮะ ลูกะ ลูกะ อยู่ในคริสตัล ยิงไปหน่อย <laughs> ลูกะ หลับยาวเลยครับผม เออ โอเค โอเค ค่อยออกมาก็ได้ ให้พวกเด็กๆจัดการไปก่อน จัดการไปก่อน มันปล่อยออกมาได้สิบตัว เอามา โคนอต ช่วยก่อน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ลูกะ cooldown อยู่ อุ้ย cooldown นานมาก cooldown นานมากเลยลูกะ cooldown ไม่ทัน โอเค เราเพิ่มความยากมานิดนึง ด่านนี้แล้วกัน Neo Darkness Heaven นะครับ ผมสู้ไปแล้วในด่านง่าย อันนี้ด่าน Deadly มีซอมบี้กับแบล็กนะฮะ แล้วก็มีดวงตา ปลดล็อกเจ้าแมว Bronze Cat True Form นะครับ Bronze Cat เรามีอยู่แล้วใช่ไหม การันตีด้วยโอเค เนี่ย ซอมบี้มันยากตรงที่มันมุดนี่แหละ ผมไม่ได้เอาตัวนี้มา ชื่ออะไรแล้วที่ใช้เมื่อวาน skill Zombie Killer นะฮะ เพราะว่าจะให้ลูกะออกลง แต่แบล็กมาเร็วมากเลย แบล็กมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อูเบอร์สู้แบล็กมาก่อน มา ไป ยังไม่บิน จิงโจ้ จัดการจิงโจ้ไปก่อน อือฮึ มาสองตัว ทนจริงๆ เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวงานเข้านะ ตีบ้านเขาแล้วงานเข้าเลยนะเนี่ย บอสจะออกมา นั่นไง งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอเค เอ่อ โคนอสมาก่อน ไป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  ซอมบี้ก็มา แบล็กก็มาพร้อมกัน บินไปแล้วฮะ อืม โอ้โห โอ้ย สองอันเลยเหรอ ลูกค้า <laughs> ออกมาเดินเล่นหน่อย โอเค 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 เอาจริงละ เอาจริงละ อืม ไป ลูกะ ไปฮะ นี่ Omni Strike อืม จิงโจ้ตัวหนึ่ง จัดการให้หน่อยลูกะ จัดการให้หน่อย จิงโจ้ตัวเดียว อือฮะ ต่อยเร็วเหลือเกิน โอ้ ต่อยเร็วมากเลยจิงโจ้ โดนไปสามสี่ทีไม่เป็นไรเลยอ่ะ knock back ไป อืม บินไปแล้ว โอเค รออูเบอร์ก่อน ตัวหยุดแบล็ก มา ไปไปที่เหลือ เดินเร็วฮะ ลูกะเดินเร็วมาก มิดชิลจะตามไม่ทันนะสิ เหมือนจะ knock back ได้หลายครั้ง บินแล้ว ไปแล้วฮะ ยิงไป อือฮึอือฮึ มิดชิลเยอะๆ ทนมากเลยจิงโจ้ด่านนี้ เลเวลน่าจะสูงมาก เอ้ยอย่าโดน Uber นะ โอเค มาแล้วดวงตา มาพร้อมคิงคอง และซอมบี้ ปัญหาคือดวงตาสองอันน่ะ ไม่ได้มาแค่หนึ่ง อ๋อบินไปแล้ว มาฮายาบุสะจัดการซอมบี้ ซอมบี้ killer ยิงไป มาพร้อมกันสองอันเลย อืม มา ซอมบี้อยู่ด้านหลังแล้วอะ เพนกวิน ออกไปแล้วใช่ไหมโอเค รอฟาร์มเงินลูกะลูกะยังมาได้อยู่ นายยังมาได้อยู่นะลูกะ ซอมบี้มาอีกแล้วโอ้โหสามอัน <laughs> ดวงตาสามอันเลยเหรอ อะไรจะเยอะขนาดนั้น เดี๋ยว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 โอ้โห ยิงหน่อย อืม โอ้โห ไปลูกะยังอยู่ใช่ไหม โอ้ซอมบี้ก็เพียบ อืม ฮายาบุสะคิวซอมบี้ด่วนเลย โอ้โห โอ้โห สามดวงตายังอยู่ครบ ยังอยู่กันครบ อืม อืม อืมโดนบ้านไป พังบ้านไป เออฮะ โอเคโอเค โอเคต้านไว้มาอีกตัวหนึ่ง ซับไว้หน่อยเผื่อไม่ไหว ยิงไป อืม ฮายาบุสะมาฮายาบุสะมาเร็ว แมวเต็มแมวเต็ม เออ เออ เฮ้ยบ้านจะพังแล้วบ้านจะพังแล้วเย้ เรียบร้อย ร่าง True Form ของเจ้า Bronze Cat นะครับเมื่อกี้ กลายมาเป็น Quiz Master นะฮะสู้กับ Metal Enemy เป็นแนวแบบ Mid Shield นะฮะไม่ได้ตีเป็น Critical โอเคฮะเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาปลดล็อกเจ้า Red Riding Mina กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ